สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจษก็จะถ่ายบรรยากาศเมืองเซบูให้กับน้องๆทุกท่านดูเนอะวันนี้พี่เจษก็อยู่ที่SM City นะSM Seaside นะคะ ที่เมืองเซบู ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ มาเรียนแพทย์ที่ฟิลิปปินส์เมืองเซบูเนอะก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศในเมืองวันอาทิตย์ก็จะมีเวลาว่างมาเที่ยวชมเมืองมาช้อปปิ้งนะคะ กับเพื่อนๆได้นะ ผู้ปกครองท่านไหนสนใจอยากจะมาชมมหาวิทยาลัย หรือว่าชมเมืองเซบูนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ยินดีที่จะพาผู้ปกครองทุกท่านนะคะ พร้อมบุตรหลานของท่านนะคะ ชมเมืองชมมหาวิทยาลัยก่อนตัดสินใจเข้าเรียนค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเมืองเซบูนะคะ บรรยากาศเซบูนะคะ แต่วันนี้ที่มาคือวันฝนตกนะคะ มี สวนสาธารณะนะคะ เมืองเซบูเป็นเกาะนะคะ ตั้งอยู่ริมทะเลเนาะ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มีร้านอาหารมากมายค่ะ วันนี้เราก็จะมาทานอาหารกันเนาะเนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะคะ ยามพักผ่อน จากการเรียน 6 วันต่อสัปดาห์เนาะสนใจเรียนหมอนะคะ สนใจสมัครเรียนตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยกำลังประกาศรับสมัครอยู่นะคะเปิดรับสมัครนะคะ เริ่มเรียนได้เลยเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ค่าเราเรียนก็ผ่อนได้เนาะค่าดำเนินการต่างๆ ก็ผ่อนได้ ติดต่อพวกเรานะคะ Med Easy นะคะ ทีมงาน Med Easy เรียนแพทย์ฟิลิปปินส์ Gullas College of Medicine เมืองเซบูสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะดำเนินการดูแลทุกท่านด้วยทีม support ทีมงานเนาะทีมงานก็เป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะ รวมทั้งพี่เจษเองด้วยนะคะ ก็ เรียนแพทยศาสตร์บัณฑิตที่นี่นะคะ นะก็จะดูแลน้องๆทุกท่านนะคะ ด้วยตัวเองเลยค่ะ แล้วก็ทีมงานเพื่อนๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หากท่านสนใจเรียนหมอแล้วสนใจมาอยู่เซบูก็มาได้เลยค่ะ